iallshop นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าพวงกุญแจตัวนี้ให้ชมกันนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นงานโลหะผสมสังกะสีนะครับ งานสวยมากครับ ตัวนี้สีสวยมีสีสีให้เลือกนะฮะ ขนาดพอดีมือเลยฮะ ฟันสามารถใช้เปิดขวดได้จริงๆนะครับ สบายเลยฮะฟันตรงนี้ แข็งแรง มาเดี๋ยวผมทดสอบตัวตัวมีดให้ดูนะครับ อ่ะนี่นะฮะตัวมีดผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่คมนะครับ คาดหวังคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะฮะแต่ว่าในเบื้องต้นก็สามารถกรีดกล่อง กรีดกล่องกรีดเทปใสแกะพัสดุใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้คมมากครับเนี่ย มันเลื่อยไม่ค่อยเข้านะฮะ ในในส่วนกระดาษหนาๆนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับใช้แกะพัสดุใช้ กรีดอะไรที่ต้องการแบบไม่ได้แข็งมากนะตัวนี้ใช้ได้ครับ งานมันสวยมากนะฮะ ก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากด้วยแล้วกันถ้าใคร หาพวงกุญแจเท่ๆอยู่นะครับ ฝากคุณผู้ชายนะฮะ พกใส่คาดเอวสวยๆเท่ๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะมันเปิดขวดได้มันมีมีดด้วยนะครับ มีงานพร้อมส่งแล้ววันนี้นะครับผมสวัสดีครับ